ไปเล่นเซิร์ฟอื่นกัน
ก็นอนไปก่อนสิ
คุณจะทำอะไรอีกอะ
เสร็จแล้ว
ทำไมภารกิจคุณมันเยอะจังวะ
เหลือแค่ภารกิจร้านเค้กอะ
แล้วมาทำภารกิจล่มเลย
ลองทำภารกิจล่มสิในจะเลิกเล่นเลย
อย่านะอย่ามาแอบทำอะไรผมนะ
นอนแล้วเหรอคุณ
เออนอนแล้ว
เออนอนไปเลย เดี๋ยว กินเค้กก่อนพูด
ผมนอนอยู่
เช้าแล้วอ้าว
<laughs> ผมนอนอยู่นะเห็นไหมดูผมนอนอยู่ อู้
แล้วใครมันมาทำเตียง
อะไรอ่ะคุณ ผมไม่รู้เรื่องหัวเตียงคุณพังเองอะนอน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 
นอนนอนอยู่ เฮ้ย
ก็ดูเนี่ยดูเนี่ยพี่นอนอยู่เนี่ย
แล้วใครทำอ่ะ
วางเตียงวางเตียงนอนโอเค ตาคุณเริ่มหลับยัง เช้า
เช้าแล้วหัวใจเต็มแล้วเย้ไปขายเค้กก่อน หมาเราไม่ทำร้านอะไรสักอย่างเหรอ
ไม่ทำมาวันวันผมก็ วันวันผมก็อยู่อย่างเงี้ย
ขายนมได้ดีกว่า
นม
กินนมก่อนตอนเช้ากินนม
นี่เอาแก้วโขกหัว
ทุบผม
ทุบหับ
กินนมไม่ได้ทุบผม
วางพรมนมมันกินไม่ได้
สมมติกินนมเสร็จแล้ว กินนม
นมมันกินไม่ได้
อยากได้กล่องอะไรสักอย่างอ่ะ
กล่องไง
กล่องครับไอ้กล่องเก็บของ
ก็เนี่ยกล่องเก็บของ
อยากได้อีกกล่องหนึ่งที่ว่างๆอ่ะ
เอามาทำอะไรกล่องนึง
ก็จะเอามาเก็บของที่ร้าน
เย้ได้ขนมปังมาแล้ว3 อันเดี๋ยวขอครับขนมปังก่อน อุตส่าห์เสียสละให้นะเนี่ย
มาเดินบนหลังคาผมทำไม ถ้าทุบกระจกนะไม่ให้ทุบนะกระจกอะ
ผมจะเอาขนมปังมาให้เอาไว้ทำเค้ก